อ่ะมีคุณตุ๋ยมีอะไรไหม
งานรู้สึก <laughs>
ไม่มีแต่ละเจ้าค่ะมีแต่
มีแต่ทำ
จะทำหน้าที่ทำ
เอออ่ะพออีทมาเข้ามา
ภาระทางโลกก็เป็นเป็นภาระทางโลกไปแต่ว่า
มานี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่
ส่วนสีส้มกันบ้านเนี่ยมาเร็ว
มีแต่
ตัวแทนหมู่บ้าน
ไม่หมายถึงว่าทางโลกอะทำหน้าที่ไปแต่ว่าไม่เอาจิตไปเป็นภาระแต่ทำปัจจุบันปัจจุบันไปได้แค่ไหนก็ได้เท่านั้น
พอ เออ เออ ใช่ถ้า ถ้าจิตเริ่มเศร้าหมองก็แสดงว่าเราหลงอะไรแล้ว
ค่ะ ไปข้างไปข้างนอกก่อน
ไม่คือเราจะหลงไปข้างในข้างนอกแล้ว
ค่ะค่ะข้างหน้าแล้ว
มาดูตัวเองว่าเอ้ยมันเศร้าหมองเพราะอะไร
ค่ะ
ก็แก้ไป นะก็หลักที่ให้ไปนั่นแหละใช้ได้หมดแล้ว นะก็พอก็ทำให้มันทันเท่านั้นเอง จิตเริ่มเศร้าหมองปั๊บรีบแก้เลย ที่แรกตัดพวงใหญ่ก่อน กองอันไหนกองหมาเน่าปล่อยไปก่อน
หมาเน่า
เนี่ยจับหลักให้ให้ได้มันก็ง่าย แต่ที่เหลือมันก็แค่ราคะโทสะโมหะ ก็เป็นเราก็สายใยนั่นเอง ไปฝืนพระพุทธเจ้า นะเมื่อเข้ามาหาเงื่อนสายใยแล้วมันก็ แทบจะหมดแล้ว มันกรอบมันมีอยู่แค่นั้นเอง แต่สำคัญแต่ละเงื่อนเนี่ยมันยาก มันยากที่ มันตรงข้ามกับความคุ้นชินของเรา ท่านห้ามเราจะเอา
<laughs> อยากเอาแต่มันไม่ไป
ใช่ วิ่งไปลูปเดิม
อืม อ้าวคุณตอนมีอะไรไหม
ได้หลักแล้วเจ้าค่ะ
ได้หลักนะ
อ่า
อ่าก็ไปทำ
ทำให้มันเสถียร
แต่ แต่ตรงนี้ก็เติมนิดนึงก็ทำให้มันเสถียรทำให้เป็นวสี แต่อย่าลืมต้องมีกำลัง
แสนสี่ห้า
ก็คือทานกับเดินจงกรม
ใช่
เห็นไหม
หลวงพ่อเดี๋ยวนี้อยู่ในห้องอยู่แฝด เดินสิบเก้าไปกลับก็ต้องก็เดินเจ้าค่ะมันมันจะขยันเพียรขึ้นมาเอง
เออ ใช่
แล้วมันเบาไป
อืม เออ
เท่าไหร่ก็ต้องเดินเหมือนครูบาอาจารย์สอน
ใช่ อะไรก็ต้องเดิน
เป็นแบบนั้น
ถ้าไม่เดินจะไม่ได้เดิน
ใช่
เล็กล่ะ มีอะไรไหม
อ๋อของเล็กมันก็เห็นแบบเหมือนลมพัดผ่านไปมาเฉย
เออ ดูดูกองขี้หมา
ๆค่ะ
ไอ้กองหมาเน่า
ค่ะ
พอกองหมาเน่าใจมันชำนาญแล้วอย่าลืม มองมาใจเจ้าของนะ
ค่ะก็มองใจ
ยังมีอีกตัวหนึ่งราคะโทสะโมหะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากสายใหญ่
ค่ะ
เออ
ก็กองหมาเน่าแล้วก็กลับมาดู ใจ
ไอ้สายใยเนี่ย
ใจใหญ่
เรามัวแต่ไปห่วง ตัวบุคคลต่างๆที่ไหนได้สายใยมันอยู่ที่สมบัติ หน้าที่การงาน
การงานใช่
สารพัดรอบตัวที่เรายึดไว้อะ
ใช่
นี่คือสายใยที่มีต่อ ต่อสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสายใยทั้งนั้น
อืมใช่
นะหลักมันอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะ
บางทีเอ๊ะสายใยก็วางหมดแล้วทำไมมันยังเศร้าหมองได้ ก็นี่ไง ไอ้ตัวหน้าที่การงาน ไอ้ตัวทรัพย์สมบัติ อะไรอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าบอก ถ้าไม่ได้กินไม่ได้ใช้อะมันก็มีแต่ภาระ แค่นั้นเองแหละ
มันมีช่วงหนึ่ง <chuckles> ไม่ว่าสิ่งของของเล็กนี่อยู่ในบ้านหลังเก่าทั้งหมดเลย ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้อยู่ที่ครัวที่เรามาอยู่กับ อ่า ยายเนี่ยเนาะ มันไม่พอใช้ ฮะ มันนึกถึงเลยว่า โอ้ ต้องไปเอาอันนั้นมาใช้ อันนี้มาใช้ โอ้ ไปแล้ว
เออ
<laughs>
มันไม่อยู่ก็ไม่อยู่แค่นั้นเองอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ มันไม่ได้อยู่ปัจจุบัน มันออกไปแบบ โอ้ มันดิ้นออกไปที่จะ อืมนึกถึงเหมือนใช้สังขารค่ะ
อ้าวเอาละให้เข้าใจ มีอะไรมีอะไรไหม
<chuckles>
ไม่มีนะ สอนอหนุ่มมีไหม
หลวงพ่อบางที
อืม
เรามัวแต่โฟกัสแต่เรื่องของตัวเอง ความคิดแวบหนึ่งมันคิดมาเออเราเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าที่ไม่ดูวงรอบให้มัน smooth
ก็ก็เราก็ตอบมันดิ ว่าเรา ไอ้ไอ้ที่ไอ้วงรอบนั่นน่ะ ก็ท่าน ก็คือเราภาวนานี้เพื่อความไม่มีทุกข์ แต่ทุกคนน่ะเป็นไปตามกรรมหมดแหละ ไอ้วงรอบน่ะเราก็มีสิทธิ์ดูได้แต่นานๆดูทีไม่ต้องดูทุกบ่อย
ก็
ก็คือคือจิตที่ อยากจะไป support หรือไปดูแลช่วยเหลือตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจิตพระโพธิสัตว์ นะไม่สามารถเดินตามสาวกภูมิได้ มันต้องถามตัวเราเอง เรา ต้องการที่จะเป็น พุทธภูมิหรือเปล่า ที่ละจิตทางเดินของพระโพธิสัตว์เข้าสู่พุทธภูมิจะเป็นแบบนี้
หลายครั้งหนูก็จะเนี่ยมัวแต่ไป
นั่นรู้แล้ว
บางทีมาตัวเองแล้วก็จะไปดึงคนอื่น
เออ
วงรอบ
นั่นก็คือ
อย่างอย่างครูอย่างนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เรารู้เรามองอยู่ นะแต่นี้ ต้องเราต้องตอบตัวเองอะเอ้เราจะเอา ทุก ข้างนอกเนี่ยเราแค่ให้กำลังใจ และเราเอาตัวเองรอด หรือว่าเราจะต้องพาข้างนอกให้รอดแบบพระพุทธเจ้า ถ้าเราจะพาข้างนอกให้รอดแบบพระพุทธเจ้า เราก็ต้องบำเพ็ญเพียรแบบพุทธภูมิคือแบบพระพุทธเจ้า ไอ้นี้เราสาวกภูมิเกาะชายผ้าเหลืองพระพุทธเจ้าอยู่ เห็นไหมมันมันมันต้องเราต้องเลือกไง ตรงเนี้ยเราต้องเลือกทางเดิน เนี่ยทางเดินมันมีตั้งหลายทาง แต่ทางเมนใหญ่ สองทางนี้ก่อน จะมาสายไหน แต่ถ้าเราไม่เลือกเราจะไม่ได้อะไรเลย เพราะเวลาเราทำอย่างหนึ่ง มันจะอะไรอาวรณ์อีกอย่างหนึ่ง พอไปทำอีกอย่างหนึ่งเสียดายอีกอย่าง วนไปวนมา ไปมือเปล่าไม่ได้นะ <laughs> ต้องเลือก มันได้อย่างเดียวด้วย จะเอาทางไหน ในชีวิตเราที่เราบวชมาเราเจอ สาย พุทธภูมิ เราต้องอนุโมทนากับท่าน ท่านถึงขนาดบอกเราว่าโอ้ยถ้าท่านไพโรจน์ไปแบบนี้ ไอ้พวกมดปวกพวกนี้ใครจะช่วยมัน เออบอกโมทนานิมนต์เลย เราไปแล้ว <laughs> ไม่เอา เนี่ยมีใจแบบแบบพระโพธิสัตว์หรือพุทธภูมิ ก็มีไม่ใช่น้อย ก็สายพระโพธิสัตว์ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสายทาง ทิเบต หรือ ภูฏาน วชิรญาณเกือบทั้งหมดแหละ นั้นเราอยู่ที่เราต้องเลือกทาง แต่ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนมี เป็นเพื่อนกลุ่มอย่างโน้น
ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรมันจะห่วง
เออ เออ ก็นี่ไงพระพุทธเจ้าบอกทุกคนมีกรรมเป็นของของตน คือพระพุทธเจ้าก็พยายามหาแล้ว ถ้าหาเจอท่านคงมาบอกพวกเราแล้ว หาไม่เจอหาไม่ได้ ท่านเลยบอกในชีวิตท่านที่ท่านภาวนามา ท่านทำไม่ได้สี่อย่างเนี่ย แต่สองอย่างที่เราเอามาใช้ นั้นเราไม่ต้องไปพิสูจน์แล้ว แค่พิสูจน์ว่า ว่าหาไม่เจอเนี่ย ท่านใช้เวลาสี่อสงไขยแสนมหากัป นะ เราจะอ้วกเสียเวลาเลย นั้นท่านต้องการ ไม่ใช่ต้องการนะ ท่านศาสนาท่านอยู่ได้แค่ ห้าพันปีอะ ไม่ตามก็ไม่ได้ตาม นะ แค่นั้นเอง ถ้าไม่ได้ตามองค์นี้ก็ รอไปพระศรียะเมตไตรอีกองค์หนึ่ง หรือว่าเราจะปล่อยพระศรียะเมตไตรท่านกวาดไปเอง เราไม่ต้องอะไรวอนนะรีบไปเถอะ <laughs> มี มีองค์ที่ทำหน้าที่เข้าคิวรอแล้ว เราจะไปอย่าไปแย่งงานท่านเลย
เออ
เออ <laughs> ไม่งั้นใจมาอะไรวอนตรงนี้ เอสมีอะไรไหม
ก็ เอ่อถ้าดูที่จิตที่ถ้ามันเคลื่อนไปจากความสบายคือถ้ามันเริ่มมีความเศร้าหมองเจ้าค่ะก็ได้คำตอบจากหลวงพ่อเมื่อกี้แล้วเจ้าค่ะมันก็เร็วขึ้นเจ้าค่ะแต่ถ้ามันเคลื่อนไปเศร้าหมองปุ๊บเราจะเอาอะไร <laughs> จะไม่อยู่กับปัจจุบันเจ้าค่ะจะทำความเพียร
เออ เออ ก็เนี่ยก็เป็นแบบนี้ครูสาล่ะ สบายมากแล้วนะ
ค่ะ
เออ
ก็ฝึกหยุดให้เป็นนะคะหลวงพ่อ
เออ
เออภาษาหลวงพ่อคือพอค่ะ
ชีหนูมีอะไรไหม
ก็ฟังหลวงพ่อทุกวันก็พิจารณาเอาเอง
เออ เอา นะ ทำให้ดีเออ อ่ะพออีทมีอะไรไหม
ไม่มีเจ้าค่ะมีแต่ทำสติให้เป็นสัมปชัญญะ ขึ้นเรื่อยๆจนจนเป็นเช่น
คือ ไอ้ตรงนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องทำ แต่สิ่งที่เราต้องขยัดขจัดเป่าๆก็คือตัวขยะที่เราไปเยินเยอะกับมัน ต้องตัดออก เพราะมันเสียเราทำให้เราเสียเวลา นะเสียเวลากับกองหมาเน่า แล้วก็อย่าง สอนอหนุ่มก็เสียเวลากับ กับภูมิ ที่เรายังไม่เลือก นะเราเลือกก่อนเราจะไม่ได้เสียเวลา
สอนอกับผอ
คืออย่างงี้ต้องตัดสินใจแล้วก็ ไม่รู้นะเอ่อคนที่ติดเนี่ย ที่เราใช้เฉพาะเรานะ เราต้องไปละทุกวันพระใหญ่
อืม
ที่วัดพระแก้วอ่ะ ตั้งสามครั้งสี่ครั้งถึงจะหลุด
อืม
นะของหนุ่มลองพระพุทธเมตตาในห้องสมุดเพราะมันไกลเข้ากรุงเทพ
โอ้ปัญหานะ
อธิษฐานจิตเฉยๆใช่ไหมเจ้าค่ะ
เออหาจิตว่าสิ่งที่เรา มุ่งหวังปรารถนา แต่เดิมนั้นนะขอละทั้งหมด ขอเป็นแค่พุทธสาวก องค์พระโคดม นะ เท่านั้น นะทุกวันพระพระใหญ่อะ ขอให้ท่านเมตตาก็ทำไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ภาวนาไป ดูซิมันจะดีขึ้นไหม นะ ต้องตัดสินเราต้องตัดสินใจตัวเราก่อน ว่าเออ ที่เราต้องทิ้งสิ่งที่มันควรจะ น่าสงสารสิ่งเด็กเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้น ก็นั่นแหละก็ตามกรรมอดีตชาติที่เขาสร้างมา เราไป แก้ไขอะไรก็ไม่ได้มันเกินความสามารถของเรา ให้ให้ยอมรับว่า เกินความสามารถของเรา ไม่ใช่ว่าเราลองดูก่อน ถ้าลองดูก่อนมันจะเสียเวลาเรา แล้วไปไม่พ้น
ในในในกรณีเหมือนพี่หนุ่มอะเจ้าค่ะหลวงพ่อ ถ้าเรามองว่ามันเป็นบทบาทหน้าที่เราเมื่อเราทำในนาทีนั้นวินาทีนั้นแล้วเราก็หันหลัง
ก็ก็
มองว่า
เราทำแต่ไม่ได้เอาใจลงไปเล่นไง ก็ทำเดี๋ยวหน้าหน้าที่ตอนนี้เราถูก ใส่หัวโขนตรงนี้ก็ทำไปดีเฉพาะตรงนี้ ก็ทำไปหมดเวลาแล้วก็แล้วกัน ไม่มีความอะไรอาวรณ์ต่อ แต่ถ้าใส่ใจเข้าไป มันจะอะไรอาวรณ์ มันจะทุ่มสุดตัวแล้วก็สุดใจ พอสุดใจปั๊บใจเราที่จะเอามา บริหารจัดการเพื่อความพ้นภัย มันก็เลยทำไม่ได้ นางมีอะไรไหม
ยังไม่มีเจ้าค่ะก็
อืม
ฟังการบ้านพี่หนุ่มวันนี้ก็เลยนึกถึงตัวเองช่วงหนึ่งที่มีความคิดเหมือนพี่หนุ่มเหมือนกัน แต่หลังจากที่ที่ที่มามาฟังหลวงพ่อบ่อยๆ ก็เลยคิดว่าเออมันเป็นกรรมของเขาเนาะ เราไม่สามารถที่จะไปช่วยเขาได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวางก่อนแล้วก็ คิดว่าตัวเองขอเอาตัวรอดก่อน แล้วก็เอา
แต่ก็เราก็ไม่ได้ใจไม้จะไส้ละกรรมขนาด
ใช่ค่ะ
ทิ้งขว้างเราก็แค่
แค่วาง
เอาใจชั่ว
ค่ะวางเขาก่อนแล้วก็เอาใจช่วยให้พรเขาอะไรประมาณนี้ค่ะหลวงพ่อ
เออ
ก็ดีอยู่ค่ะ
ก็แค่นั้น เออก็ทำได้แค่นี้
ประคองจิตได้อยู่ค่ะ
นะภาษา เขาก็ว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้
ใช่ค่ะ
เออแค่นั้น ช่วยก็ช่วยไม่ได้แต่ใจอยากจะช่วยทุละก็เลยทุลักทุเลไปหมดเลย ช่วยก็ช่วยไม่ได้แต่อยากจะช่วยเต็มที่ปัด เราคิดถึงตัวเราตอน ฝึกงานตอนเป็นนิสิตปีสอง ไปฝึกงานเหมืองแร่ ที่ทาง ปักถัก ปักถักก็อยู่ตรง ตะกั่วป่า มันมีรถ คว่ำไปแล้วเราก็อยู่ เรากำลังกินกาแฟอยู่ มารถมันคว่ำเห็นเลยไอ้ไอ้คนนั้นมันถูกอะไรเสียบ เสียบไตหรือเสียบตับเนี่ย ร้องโอยโอยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เราก็ได้ตามไปดูที่โรงพยาบาล ว่าจะช่วยอะไรเขาได้ หมอเขาก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ บอกว่าเอาของเราไปไหมให้จะให้ไตมั้งไต เออเราเอาเอาของเราไปชิ้นหนึ่งหมอบอกมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น <laughs> คือมันสงเห็นแล้วมันสงสารไง ว่า ว่าเขาไปไม่รอดแน่ไงถ้าไม่ได้ ได้ได้ไตไปช่วยเพราะไตเขาแตกหมด แต่ แต่หมอบอกมันไม่ง่ายอย่างนั้นมันต้องผ่านกระบวนการอีกตั้งเยอะแยะ ก็อะไรเอาบอลตอนนั้นเราก็ถึงรู้ว่าอ๋อจิตเรา ช่วยได้แม้กระทั่งให้ได้หมดแม้กระทั่งตัวจะตายก็ยังไม่ได้สนเลย มีใครมีอะไรเสริมไหม
หลวงพ่อคะตอนที่หลวงพ่อบอกว่า ตอนที่
หืม
ตอนที่หลวงพ่อบอกว่าทำงานตามหน้าที่นะคะแล้วแต่ไม่เอาใจลงลงลงไป ก็หมายความว่าเราทำตามที่เรานึกเราคิดแต่ไม่ได้ใส่ความรู้สึกในในงานที่ทำ
ก็ก็ใส่แต่ไม่ใช่ไปยึดมั่นถือมั่น
ว่าต้อง
เออว่าต้องต้องเอางั้นมันไม่ได้ก็ต้องเอาเข้าไปอีกอะไรก็ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ทำเต็มที่ตามหน้าที่ เออ
ให้มันจบเป็นเรื่องเรื่อง
เออ แล้วมันจะได้ไม่ไม่ อะไร พัวพันดึงใจเรา ให้ทำอย่างอื่นไม่ได้ คือเรา หน้าที่ตรงนี้เราทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ
สุดหัวใจแล้วแล้วมันได้แค่นี้เออจบ เออ
ทีนี้มีอีกอันหนึ่งค่ะหลวงพ่อที่จะถามก็คือเวลาเอ่อหนูสาดูดูลมหายใจหรือหรือดูใจนะคะมันเหมือนมันมีเหมือนเป็นภาพหรืออะไรต่างๆมันมีอยู่รอบข้างนะคะอยู่อยู่เป็นเหมือนเป็นเงาอยู่ตลอดอย่างนี้นะคะ
เออเอาไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น
ค่ะ
เอาสนใจทางปัญญาดีกว่า
ค่ะ
มันมีหลักอยู่ตรงนี้ ที่แรกเราเห็นสัตว์บุคคล ข้างนอกทั้งหมดเป็นเป็นกองหมาเน่าไปแล้วเข้าใจนะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง จิตมันจะติดอยู่ที่ลม
ค่ะ
ลมออก ไอ้ลมนี่คือธาตุสี่
ค่ะ
ก็คือกองรูปละเอียด เห็นไหม นะไอ้มัน ก็ลมก็คือกองรูปอีกอะกองรูปละเอียด ใช่ไหมตัวเนี้ยเมื่อติดลมอยู่เนี่ยมันก็จะพาเราออกไปกอง
มาเน่า
กองขยะอีก นะต้องเข้าไปอีกไปกองหัวใจเต้น
หายใจสุด
เออแต่นี้สังเกตดูถ้าเราเดิน เราเดิน เดินจงกรมอยู่เนี่ย เราใช้ขันก็คือใช้ธาตุสี่ มันก็ต้องอยู่กับลมมันถึงจะแมทกัน จะไปอยู่กับใจนี่ไม่ได้ เวลาเราใช้ร่างกายใช้อย่างเงี้ยมันต้องอยู่กับลม ให้เรารู้ว่าตอนนี้เราใช้กายใช้ขันธ์นั้นลม คือ คือตำแหน่งเดียวกันเอาแต่นี้พอเราจะอยู่ที่หัวใจเต้นคือนั่งกับนอน
อืมตอนที่เราหลับกับแล้วตอนที่นั่ง
ตอนที่เราไม่ใช้
ค่ะ
ไม่ใช้ขันไม่ใช้ร่างกายคือนั่งกับนอน นั้นเราต้องทำ ทำ ทำให้มันมันแมทกันนะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่แมทเนี่ยตัวอยู่ตัวทำงานอย่างหนึ่งใช้กาย
ใจ
ใจ
แล้วก็ตัวใจเนี่ยไปใช้ใจมันขัดกัน
อืม
อืม
มันจะเข้าเนื้อ
เออไม่มันไม่เข้ามันจะขัดแย้งกันเนี่ยแล้วเราก็เลยงงไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ เออ
แล้วตอนที่เราหายใจจนสุดลมแล้วค่ะหลวงพ่อที่มัน
ก็เนี่ยเราคือกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นคือกายไงแต่นี้ไอ้กายตัวนั้นน่ะมันก็ใกล้เคียงกองขยะไปแล้วก็เราปล่อยขยะแล้วแต่ตอนนั้นที่หายใจสุดลมเนี่ยเพื่อเราได้พิจารณากองขยะเนี่ยมันเป็นขยะจริงๆตอนสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สอนไปนะ
คือคือคือสาพอมันหายใจสุดลมมันจะเห็นหัวใจเต้นอยู่ประมาณสักสองสามครั้งตึ๊ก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 นะคะ
เออ เออก็โอเคไงพอสุดลมนี่คือปล่อยแล้ว
ค่ะ
ก็ไปหาใจไง
ค่ะ
เออก็จะเห็นใจเต้นทีนี้พออยู่ใจเต้นนั่นคือท่าที่เราเป็นตรงนี้คือนั่งหรือนอนแต่ไม่ใช่เดิน ถ้าเดินเนี่ยมันก็จะขัดแย้งอีกพอลงไปเห็นหัวใจเต้นอ้าวเฮ้ยทำไมหายไปอีกแล้วเดี๋ยวก็ไล่หาก็อยู่นั่นแหละเพราะมันขัดแย้งกันอยู่ เข้าใจนะ
ค่ะ
เออ คือถ้าไม่ไม่ใช้ร่างกาย กายหยาบไม่ใช้
ค่ะ
มันก็จะเข้าไปสู่กายละเอียดคือหัวใจเต้น
เพราะเพราะว่าถามคือณที่เป็นคือลมมันจะเบามากนะคะตอนนี้หมายว่าเวลาเราไปอยู่ข้างนอกก็ตาม
ก็มันต้องปล่อยลมเลยละไม่ใช่เบามาก
ค่ะ
แต่ถ้าเราเดิน
ค่ะ
เดินอยู่เราใช้กายใช้ขันธ์
ค่ะ
ลมเบาถูกต้อง
ค่ะ
มันจะเบาไปเรื่อยๆพอเบาไปเรื่อยๆเอ้ยทำไมเบามากหาที่นั่ง
ค่ะ อ๋อ
อืมได้ที่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องบินก็ติดเพดานบินแล้ว
ค่ะ
เออก็หาที่นั่งหาที่นอน
ค่ะ
เออ ก็เนี่ยหลักมันอยู่แค่นี้ เห็นไหม ถ้าเราเดินเดินเดินแล้วร่างกายมัน ใจมันเบาลมมันเบาหมดแล้ว เรายังฝืนเดินอยู่อีกไม่รู้เดินไปทำอะไร
อ๋ออันนั้นเกินมันก็จะเกิน
เออ
เวลาไปแล้วเราต้องเดิน
มันไม่ลงตัว
ค่ะ
นะ งั้นมันจะรับกันอย่างเงี้ยเออ และนี่คือรายละเอียด เราถ้าเราทำให้มันรับกัน
ค่ะ
เราก็จะภาวนาง่าย มันอย่าให้มันขัดแย้งกัน
ค่ะ
นี่เราภาวนาเราขัดแย้งกันเอง ขัดแย้งในการกระทำของเรา มันก็เลยเฮ้ยมันจะอะไรของมันวะเลยเลยรู้เรื่อง เราเราไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช้กายดันไอ้ร่างกายใช้กาย ดันพิจารณาจะใช้ใจเออมันก็ขัดกันดิ เออร่างกายใช้กายใจก็ต้องอยู่ที่กายด้วยเออ เข้าใจนะ อ้าว หลักนี่ทุกสิ่งเราให้หมดแล้วแหละมั้งเนี่ย ที่เหลือทำเองหาคำตอบเอา
ไปทำแล้วมันก็ติดติดขัดขัดก็เลยต้องมาถามใหม่
เออก็นี่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ติดขัดหรอก
ให้เห็นที่อยู่นะคะเวลาใช้กายก็เห็นที่อยู่ว่ามันอยู่กับกาย
เออ
เวลาใช้ใจก็เห็นที่อยู่ว่ามันอยู่กับใจค่ะเห็นที่อยู่
อยู่กับใจเออ เออให้ต
ค่ะรู้ที่อยู่
ให้มันอย่าขัดแย้งกัน
ค่ะ
เอานะ เนี่ย ก็ไปทำเอา